สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเช่นเคยนะครับนนท์นิสสันนะฮะ วันนี้พามาดู ตัว NAVARA รุ่น เอส แอล นะครับ ว่า มีอุปกรณ์อะไรที่แต่งเพิ่มไปจาก standard ตัว standard บ้างนะครับ อย่างเช่นนะฮะ มาเลยนะฮะก็คือ เป็นล้อแม็กนะฮะขอบสิบหกยางฮันคุกนะครับ อ่าแล้วก็ มี บันไดข้างติดตั้งเสริมเข้ามา ลายสติกเกอร์ยังเป็นลายของ Black Edition นะครับสามารถ ลูกค้าสามารถ เลือกลายได้นะฮะมีให้เลือกหลายลายนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับโคมไฟหน้ามันจะเป็น ไฟหน้าธรรมดานะครับ จะออกเป็นแนวสีส้มนะครับกระจังหน้าเหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าเหมือนเดิม เราสามารถเป็นเอาไป อัปเกรดได้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเลือกสี เปลี่ยนดวงตานะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเปลี่ยนใส่ ซุ้มล้อนะครับหรือคิ้วล้อ ประมาณสามนิ้วนะครับพอสวยพอดี ให้มัน match กับ ล้อและยางนะครับ เอ ที วัน นะครับฮันคุกนะครับ ลายก็จะเป็นลายยอดฮิตนะครับก็คือลาย ที่เขาเรียก ลายดอกไม้นะครับก็ไล่ตามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆก่อนนะครับว่าตัวนี้ มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะครับตัว เอส แอล นะครับ ก็จะติดตั้ง กันชนหลังมาให้นะครับเป็นทรง ห้างเลยนะครับนี่เห็นไหมโลโก้นะครับ สามารถติดเซ็นเซอร์ถอยได้สองจุดนะครับ เอส แอล ตัวนี้รถ รถที่ นิยมที่สุดนะครับ นิยมที่สุดเลย นะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องโปรโมชั่นนะครับตัวนี้จริงๆแล้วแคมเปญโปรโมชั่นของเขาเนี่ย ถ้ารถ standard ปกตินะครับจะออกอยู่ที่ เก้าพัน นะฮะ ก็จะได้รถ standard ก็คือล้อกระทะนะครับแล้วก็บันไดข้างนะครับ กันชนท้ายนะครับตัวนี้ไม่มีเบาะหนังนะครับผมสามารถ แถมได้นะ โปรโมชั่นนะฮะถ้าแต่งแบบนี้นะครับตัวเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเป็นลาย black แบบนี้แต่งแบบนี้ด้วย ออกรถ ก็ลองดูนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวนนท์ฝากเบอร์โทรไว้ใต้โพสต์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า อาจจะมุมมองมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม